ป๊าดครับเพื่อนๆ มะม่วงต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ติดดอก เริ่มที่จะติดหมากติดหน่วยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยบำรุงอินทผลัมนะครับผม นี่ครับ ทางนี้ครับผม นี่ครับ พาเพื่อนๆนะครับ มาชมสวนอินทผลัมของเฮาครับผม ไร่นาสวนผสมของเฮา มีทั้งมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็อินทผลัมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เนาะครับผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีเนาะครับผม เบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยของเฮาเนาะครับผม มื้อนี้ผมสิพาเพื่อนๆมาชมเนาะครับผม เบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยเนาะครับผม ใส่ปุ๋ยกล้วย แล้วก็ใส่ปุ๋ยมะเขือ แล้วก็ใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมของเฮาเนาะครับผม มื้อนี้เนาะครับเฮาสิมาใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมของเฮาก่อนเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ก็จะเป็นปุ๋ยมูลงัวมูลควายเนาะครับเพื่อน นี่ครับ เพื่อให้เขางามเนาะครับผม เพราะว่าหน้าแล้งนี่ก็ดินแห้งเร็วนะครับผม อีกอย่างหนึ่งฝนก็บ่ค่อยตกเนาะครับ เฮาก็เลยต้องมาใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาจักหน่อยเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มาครับ เฮาไปใส่ปุ๋ยทางพุ้นอีกเนาะครับเพื่อน วิธีการใส่ปุ๋ยของเฮาก็สิใส่อ้อมๆโคนต้นของเขานะครับผม มัน พุ้นครับเพื่อนๆ นู่นครับผม ทางนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ ปลูกใหม่ เฮาก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมของเฮานะครับผม เป็นมะพร้าวน้ำหอมปลูกใหม่นะครับ เฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขานะครับเพื่อน ครับผม รอบต้นเลยครับ เฮาใส่ปุ๋ยไว้รอบๆโคนต้นของเขาครับผม นี่ครับเพื่อน เฮามาใส่ปุ๋ยไว้รอบๆโคนต้นของเขานะครับ นี่ครับผม จักถ้วยสองถ้วยนะครับผม ทางพี้อีกนะครับเพื่อน นี่ครับ ด้านนี้อีกนะครับ นี่ครับผม ทางนี้เขาก็สิมา ใส่ให้เขาเหมือนกันครับเพื่อน นี่นะครับ รอบโคนต้นของเขานะครับผม นี่ครับผม รอบโคนต้นของเขา ไป บัดนี้เราไปใส่ ฝั่งทางพุ้นอีก พี่ครับ ด้านนี้อีกนะครับเพื่อน ก็จะมี อินทผลัม แล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมนะครับเพื่อน ใส่ปุ๋ยคอกให้เขา นี่ครับผม รอบโคนต้นของเขานะครับ เขาสิมาใส่ จัก สองถ้วยเนาะครับเพื่อน นี่ครับผม ย้ายออกเลย เพื่อที่จะ บำรุงมะพร้าวน้ำหอมเฮาในช่วง หน้าแล้งเนาะครับผม หน้าแล้งหน้าหนาวเนาะครับ ด้านนี้นำเนาะครับเพื่อน นี่ครับผมมา ข้างทางนี้อีกเนาะครับ นี่ เดี๋ยวผม มะพร้าวน้ำหอมของเฮาเนาะครับ สักสองถ้วยเนาะครับผม อ้อมๆต้นเนาะครับ สักสองถ้วย มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ มีทั้ง มะม่วงเนาะครับผม มะม่วงที่เฮาเอามา ปลูกใหม่ไว้ เฮาก็สิ มาใส่ปุ๋ยให้เขาเหมือนกันครับเพื่อน สักสองถ้วยเนาะครับ มาครับเพื่อนๆ มันเข้าไปใส่อีกเนาะครับ อีกทางนี้นำเนาะครับผม นี่ครับ อ้อมต้นเลยครับผม รอบๆโคนต้น นี่ครับผม ด้านนี้นำเนาะครับ ก็จะเป็นมะม่วงเนาะครับผม มะม่วงปลูกใหม่ของเฮานะครับ มีดอกแล้วครับนี่ครับ ถึงเวลาเฮาต้อง บำรุงเขาครับผม เริ่มที่จะติดดอกแล้วครับนี่ เริ่มที่จะติดดอกแล้ว บำรุงแน่จักหน่อยเนาะครับ ระยะเริ่มต้นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ดอกเริ่มมีแล้วครับต้นน้อยๆนี่ ทางนี้ก็ มะพร้าวน้ำหอมของเขาคือกันครับนี่ รอบโคนต้นของเขานะครับ นี่ครับ นะครับเพื่อนๆ ทางนี้นะครับผม ทางนี้ก็มีเหมือนกันครับผม มะม่วงของเฮาครับ กำลังเป็นดอกครับผม กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยช่วงนี้แหละครับ บำรุงไว้ก่อนครับผม เพื่อที่จะให้ลูกเขาใหญ่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เบิ่งแล้วนะครับ ท่าทาง น่าจะติดหลายหน่วยอยู่ครับนี่ นี่แหละครับเพื่อน มาบำรุงให้เขาจักหน่อย นี่ครับ เอาออกครับนี่ วัชพืชแย่งสารอาหารเนาะครับ เอาออกแน่จักหน่อยก่อนครับผม ปลูกแบบ ธรรมชาติเนาะครับผม เริ่มที่จะมีดอก ติดผลแล้วครับ นี่ครับผม ออกดอกติดผลแล้วครับนี่ครับ บำรุงลำต้นเขา จักหน่อยก่อนครับผม นี่ครับผม ด้วยปุ๋ยคอกเนาะครับผม มาครับบัดนี้ หลังจากที่เฮา ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วๆนะครับ บัดนี้เฮาก็สิมารดน้ำให้เขานะครับเพื่อนๆ รดน้ำให้กับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมของเฮา แล้วก็ ต้นมะม่วง ที่กำลังติดดอกเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เฮา ใส่ปุ๋ยรอบโคนต้นเขาแล้วๆ เฮาก็สิมารดน้ำเนาะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขา ด้านนี้อีกนำเนาะครับผม ด้านนี้อีกเหมือนกันครับเพื่อน นี่บัดนี้ ด้านนี้เฮาก็ ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้เขาแล้วนะครับ ทางนี้เนาะครับ เฮาก็สิมารดน้ำให้เขา หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยให้มะม่วงของเฮาเนาะครับผม ที่เริ่มที่จะติดดอกออกผลแล้วครับนี่ครับ มาครับ เฮามารดน้ำให้เขา นี่ครับ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ ลำต้นของเขา ในช่วงหน้าแล้งเนาะครับผม นี่แหละครับ รดน้ำให้กับเขาแหน่จักหน่อยเนาะครับผม เพื่อ บำรุง โคนต้นแล้วก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับลำต้นของเขา นี่ครับผม บัดนี้แหละครับมะม่วงของเฮาก็สิหน่วยใหญ่ดกเนาะครับผม นี่ครับ ลำต้นเพียงแค่นี้เนาะครับผม มีดอกออกผลแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมารดน้ำให้กับมะพร้าวน้ำหอมปลูกใหม่ของเฮานะครับเพื่อนๆหลังจากเฮา เอาปุ๋ยคอก มาโรยรอบโคนต้นของเขาแล้ววันนี้เฮาก็สิมารดน้ำให้เขานะครับผมเพื่อบำรุงโคนต้นแหละครับ นี่ครับ บำรุงโคนต้นของเขานะครับผมมาครับเพื่อนๆบัดนี้ ทางนี้นะครับเฮาก็สิรดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขานะครับผม หลังจากที่เฮาเอาฝุ่นนะครับ มาใส่ให้เขาแล้วบัดนี้เฮาก็สิมารดน้ำหน้าแล้ง นี่เนาะครับ อากาศ ร้อน หนาดินแห้งเร็วนะครับบัดนี้เฮา ใส่ปุ๋ย แล้วเฮาก็มารดน้ำ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ มะพร้าวน้ำหอมของเฮานะครับเพื่อน นี่ครับผม อินทผลัมของเฮานะครับเฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้กับเขานะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆผมสิพาเพื่อนๆนะครับมาใส่ปุ๋ยอินทผลัมของเฮาครับผม กำลังงามครับผม บัดนี้เฮาก็สิมาบำรุงให้เขานะครับผมด้วยปุ๋ยคอกนะครับ นี่ครับผมเพื่อน บำรุงโคนต้นอินทผลัม รอบโคนต้นเลยครับเฮาใส่ปุ๋ยไว้ รอบโคนต้นของเขาเลย นี่ครับผม นี่ครับเพื่อน บัดนี้นะครับเฮาก็สิมา รดน้ำให้กับเขานะครับเพื่อนหลังจากที่ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วนะครับผมพุ่นครับเหลืออีกอยู่ครับ อินทผลัมของเฮามื้อนี้ก็มา บำรุงให้กับเขานะครับผม ของเฮา ใส่ปุ๋ยให้กับอินทผลัมแล้วครับผม นี่ครับ รอบโคนต้นของเขา ครับผม อินทผลัมของเฮาก็สิได้งามแล้วครับผม รอบโคนต้นของเขาเลย นี่นะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อน นี่ครับผม ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้ว แล้วเขาก็ยังค่อยมารดน้ำให้เขานะครับผม ด้านนี้ก็มีอีกครับเพื่อนนี่ครับ อินทผลัมของเฮา ขออนุญาตใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขาก่อนเด้อครับผม มื้อนี้เนาะครับก็มาพาเพื่อนๆเนาะครับ เบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในช่วงหน้าแล้งให้กับอินทผลัมมะพร้าวแล้วก็มะม่วงปลูกใหม่ของเฮานะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ทางนี้ครับผม เริ่มที่จะต้นใหญ่แล้วนะครับผม ทางนี้เฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยบำรุงโคนต้นให้เขานำนะครับ นี่ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ มาใส่ปุ๋ยให้เขาก่อนครับ